หนึ่งภารกิจนะคะ ที่พ่อควานนะคะกับแม่ควานนะคะ มา
มาส่งมอบ
มาส่งมอบนะคะให้กับคุณตาคุณยายนะคะ
ใช่แล้วครับผม คือเดี๋ยวเราต้องเกริ่นที่ไปที่มาก่อนเนาะ คือที่ไปที่มาก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ควาญจ่อยกับแม่ควานนะครับ ได้มีโอกาสนะครับ มาช่วยเป็นสะพานบุญนะครับ ในการ อ่าไลฟ์ขายผลไม้นะครับ เพื่อนำคะแนนนะครับ ไปสมทบนะครับ แปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าให้คุณตาเทนนะครับ คุณยายหนินนะครับ วันนั้นนะครับ ยอดตัวเลขยอดนะครับผม ห้าพัน หกร้อย ห้าสิบคะแนนอ่า
ห้าสิบคะแนนนะคะ
แล้วทีนี้
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ใช่แล้ว แล้วก็มีเช้าวันอาทิตย์ เช้าวันอาทิตย์ก็มียอดเพิ่มเติม
เพิ่มเติมมาอีก สองร้อย
สองร้อย คะแนน ก็จะเป็นห้าพัน
ก็ ก็จะรวมกับตอนที่ไลฟ์วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ บวกไปอีก สองร้อย ก็จะเป็น ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
แล้วก็จะมี อ่า หลังไมค์นะคะ มาช่วยคุณตาคุณยายนะคะ
จาก
จากคุณแม่ยุ้ยนะคะ
แล้วก็คุณแม่หน่อยนะครับผม
อ่า จากคุณแม่หน่อยด้วยนะคะ ซึ่งคุณแม่ยุ้ยนะคะ ได้มอบให้จำนวน สองพัน
สองพัน
คะแนนนะคะส่วนคุณแม่หน่อยนะคะ
คะแนนใช่แล้ว
ก็เพิ่มเติมนะคะ ช่วยเหลือคุณตากับคุณยายนะคะ คุณตาแทนกับคุณยายหนินมาอีก หนึ่งพัน คะแนนนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมอบให้กับคุณตาคุณยายนะคะ
คะแนนก็
อ่า อีก สามพัน คะแนนนะคะแม่ๆจ๋า
ใช่ ก็ ก็จะรวมเนาะ
ค่ะ อันคลิปนี้นะคะ ไลฟ์นี้นะคะ ก็จะเป็นการมามอบนะคะ อ่า คะแนนเพิ่มเติมนะคะ ที่แม่ๆนะคะ อ่า คุณแม่ยุ้ยกับคุณแม่หน่อยนะคะ ได้ส่งมอบนะคะ ผ่านมาทางพ่อควานจ่อยนะคะ ให้มาช่วยนะคะ คุณตาแทนกับคุณยายหนินนะคะ ซึ่งไลฟ์นี้นะคะ ไม่ใช่ อ่า ไลฟ์การขายผลไม้นะคะ ที่พ่อควานกับแม่ควานนะคะ ได้ประชาสัมพันธ์ไปนะคะ วันของวัน วันนี้นะคะ ในช่วงตอนกลางวันว่าจะมาไลฟ์ขายผลไม้นะคะ แต่คลิปนี้นะคะ จะเป็น อ่า ไลฟ์ อ่า มอบคะแนนนะคะ ให้กับคุณตาแทนและคุณยายหนินนะคะ อ่า และหลังจาก อ่า จบไลฟ์นี้นะคะ ถึงจะเป็นคลิป อ่า สะพานบุญนะคะ ช่วยสองตายายนะคะ
อีกบ้านหนึ่ง
อ่า อีกบ้านหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ใช่บ้านของคุณตาแทนกับคุณยายหนินนะคะ
ใช่
ที่มาขอร้องนะคะ ให้พ่อควานแม่ควานนะคะ ไปเป็นสะพานบุญให้นะคะ อ่า พ่อตอนนี้คุณตากับคุณยายทำอะไร ไปดูกันเลยไหม
ก็น่าจะ อ่า เหมือนกับ ทำความสะอาดน้องๆเนาะ
ค่ะ
เรา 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 เราไปดูดีกว่า ว่าน้องช้างของคุณตาเป็นยังไงบ้างเนาะ
นี่นะคะ
ถึงค่อยดูคุณตาคุณยายเนาะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็น สภาพแวดล้อมนะคะ บรรยากาศนะคะ ที่น้องๆช้างนะคะ พักอาศัยอยู่นะคะ นี่นะคะ น้องๆช้างนะคะ ก็จะอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ แม่ๆจ๋า แม่ควานก็จำไม่ได้นะคะ ว่าแต่ละเชือกชื่ออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวต้องรอถามคุณตานะคะ พ่อเชือกนั้นชื่ออะไรนะธันวาไหม
ธันวาครับธันวา
อ่ะ เชือกเชือกที่อยู่ข้างในนะคะ ที่เป็นช้างงานะคะ ชื่อธันวานะคะ
ธันวานี่จะเป็นลูกของพายเบิร์ดนะครับ
อ่าธันวาเป็นลูกของพายเบิร์ดนะคะ
ใช่แล้วก็จะเป็นช้างพายอีกเชือกหนึ่งนะครับ ที่มีโคชลักษณ์ อ่ารูปหล่อนะครับ แล้วก็จะเป็นพี่ชายบัวบานนะครับ อ่าพี่ชายบัวบานนะครับ
อ๋อ
เชือกนั้นแล้วก็อันนี้ถ้าพ่อควานจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น อ่า อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อน
อันนี้ชื่ออะไรเนาะ
อันนี้กระแตหรือเปล่าเนี่ย อันนี้อันนี้วงเดือนเนาะใช่ไหม คุณยายอันนี้ใช่วงเดือนไหม ใช่ใช่
วงเดือน
อ่าวงเดือน
วงเดือนนะคะ
วงเดือนกับมาไล่ทอง
มาอะไรเข้า
อ๋อส่วนด้านหลังก็จะเป็นมาลัยทองนะคะ
นี่ด้านด้านนู้นนี่บัวผัน ใช่แล้วนะครับผม
อ่า
อ่า
ทองก็มีน้องแพะนี่นั่น บัวผัน
อันนี้
อันนี้บัวผันนะคะ บัวผัน
ปูนแตงโม
แตงโมก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วนะครับ แล้ว แล้วแล้วอีกสองเชือกนะครับ ทุกคนจะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ แต่ใกล้ๆกันนี่แหละ
จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ
ใช่นะครับ ก็คุณตาก็คือ อ่าจะดูดูดูแลทั้งแปดเชือกที่เราแจ้งไปเนาะ
ค่ะ
อ่า ก็จะมี อ่า ตรงนั้นอยู่สอง
อยู่อยู่ข้างในตรงนั้นนะคะ อีกสอง
ใช่
แต่ผ้าเต็นท์นะคะ คุม อ่าบังไว้อยู่นะคะ เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่ควานพาดูก่อนก็ได้เนาะถึงมอบคะแนนเนาะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะคะ
บรรยากาศของ
อ่าอีกสองเชือกชื่ออะไรเนาะ
ที่แตงโมครับ
ชื่อแตงโม
อันนั้น ไป ไปเตย
ใบเตยบอก
ใบเตยมันเขาโครงการนั่น
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บฟางนะคะ ไว้ให้กับวัวนะคะ นี่นะคะ อีกสองเชือก อ่า ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าแยกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ
ก็คืออ่าอีกสองเชือกก็จะเป็นช้างพายอีกเชือกนึงแล้วช้างตัวเมียอีกเชือกนึงที่คุณยายนะครับ ดูแลอ่ารอลูกชายนะครับ ต้องบอกว่าดูแลชายนะครับผม
ค่ะดูแลรอลูกชายนะคะ
อ่า
นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวจะพา
แต่จริงๆแต่จริงๆในส่วนของคุณยายเนี่ยมีห้าเชือก
อ่า
อ่าในส่วนของคุณยายมีห้าเชือกแต่ดูแลแทน
แทนลูกนะคะแทนลูก
อ่าแทนลูก
ในระหว่างที่รอลูกชายนะคะ กลับมาดู อ่า น้องๆช้างต่อนะคะ
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น
อันนี้ชื่ออะไรพ่อ
อ่าแตงโม
แตงโม
อันนี้ชื่อแตงโมนะคะ เชือกนี้ชื่อแตงโม
อ่ะ อันนี้ อันนี้ควานอ้วนเคยเลี้ยงตั้งแต่เด็กเลยนะตัวนี้
อันนี้ควานควานอ้วนแฝดของควานจ่อยนะคะ เคยเลี้ยงนะคะ แตงโม
ใช่แล้วตั้งแต่เด็ก
พ่อควานเคยเลี้ยงด้วยไหม
เพราะควานไม่เคย ตัวนี้ไม่เคย
พ่อควานไม่เคยนะคะ ควานจ่อยไม่เคย
เคย
เชือกนี้ชื่ออะไรพ่อ
ใบ
เชือก
ใบเตย
อันนี้ชื่อใบเตยนะคะ
ใบเตย
ใบเตย น้องใบเตย
ใช่แล้ว อ่ะเดี๋ยวควานจ่อยนะครับ ซึ่งวันนี้มีเวลาจำกัดนะครับอาจจะ
มีเวลาจำกัดนะคะ เพราะว่าต้องไปเป็นสะพานบุญต่อนะคะ ในช่วงเย็นนะคะ ช่วงมืดๆนะ
ใช่ครับผมเวลาอาจจะอยู่กับคุณตาคุณยายนะครับ ไม่นานนักนะครับ ผมอ่าต้องขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่อ่าให้ควานจอยนะกับอ่าแม่ควานรัฐนะครับ ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการมอบนะครับ มอบคะแนนให้คุณยายนะครับ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนะครับ บรรเทาทุกข์นะครับ ให้คุณตาคุณยายนะครับ ผมเดี๋ยวเราก็อ่าจะไปรับมอบนะครับ คะแนนกันเลยนะครับ ผม
ค่ะ เดี๋ยวจะพาแม่ๆไปดูเลยนะคะ ว่าคุณตากับคุณยายตอนนี้ทำอะไรกันอยู่นะคะ คุณตาทำอะไรอยู่เนาะนี่เนาะนี่นะคะ
คุณตาเก็บครับผม
โอ้คุณตาเก็บขยะนะคะ นี่วันๆนะคะ คุณตากับคุณยายไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ อยู่แต่กับน้องๆนะคะ
อ่าต้องขอชี้แจงนะครับพ่อพ่อแม่แม่ก่อนนะครับ บริบทอาจจะอ่าที่หลับที่นอนเนาะน้องอาจจะไม่เหมือนบ้านเราเนาะแม่เนาะ
ใช่แล้วค่ะอาจจะไม่เหมือนบ้านของพ่อควานกับแม่ควานนะคะเพราะว่าน้องๆช้างจำนวนเยอะนะคะ
อ่า เพราะว่า อ่า
แล้วก็คุณตากับคุณยายก็ต้องสู้นะคะ ดูแลน้องๆทั้งวันนะคะ
อาจจะอ่าที่หลับที่นอนอาจจะไม่ค่อยสะอาดเหมือนบ้านเราเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าอาจจะไม่สะอาดเหมือนบ้านเรา
ด้วยด้วยแรงของอ่าคนแก่ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับผมอ่ะ
ช้างก็หลายเชือกนะคะ
คุณยายมาเลยครับผมอ่าคุณตา
อ่าคุณตามีอะไรมาเซอร์ไพรส์
นี่นะครับผมเรามีอะไรอ่าน้ำจิตน้ำใจเนาะจากคุณพ่ออ่าจากแม่แม่
นี่มายืนนี่
เอฟ ซี เนาะอ่าคุณยายมาตรงนี้เลย
ประมาณตัว
อ่าต้องถามความรู้สึกคุณยายสักนิดหน่อยดีใจไหมคุณยาย
นี่นะ อ่าคุณยายคุณยาย
ดีใจ
รู้ไหมว่าว่าใครให้ให้คะแนนมา
ก็ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยจ้ะ
เออ
<laughs> ยังไม่รู้เลยอ่ะพ่อควานพ่อควาน
เออ ช่วยบอกหน่อย
อ่า
พ่อควานบอกคุณตากับคุณยายหน่อยว่าเท่าไหร่
อ่าก็จะมีก็จะมีแม่ยุ้ย
แม่ยุ้ย
อ่ามอบให้สองพันคะแนน
อ๋อ ขอบคุณขอบคุณ
แล้วก็แม่หน่อยมอบให้หนึ่งพันคะแนนนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
อ่า
อ่
ครับ
ก็
า
ตัวเลขตอนนี้ของคุณยายก็จะอยู่แปดพัน
แปดร้อยห้าสิบคะแนนถ้ารวมทั้งหมดแล้วนะคะที่พ่อควานแม่ควานได้มาไลฟ์ได้มาไลฟ์แล้วก็
ใช่ อ่ารวม มาเป็นสะพานบุญเนาะ
มาเป็นสะพานบุญเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
อ่าก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับอันนี้เราก็จะส่งมอบให้คุณยายเนาะอ่าดีใจมากไหมคุณยาย
อืม
ดีใจจ้า
โอ้โห
<laughs>
คุณยายอาจจะไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลือสักเท่าไหร่นะ
อ่ะ
ครับไม่ไม่กำลังได้นี่แหละ
ครับผม อ่า คุณยาย
กำลังได้จ้ะ
อ๋อครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้คุณยายอวยพรให้คุณแม่ยุ้ยและคุณแม่หน่อยหน่อยค่ะแล้วก็พูดถึงความรู้สึกเนาะที่ที่ได้รับการช่วยเหลือนะคะ
อ่า
จ้าขอบคุณค่ะ ให้หน้ามีโชคมีลาภหลายๆให้ร่ำให้รวยเลยจ้า
นี่นะ
ให้มีแต่ความสุขความเจริญให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเลยจ้า
ถามคุณตาบ้างถามความรู้สึกคุณตาบ้าง
อ่ะคุณตาความรู้สึกเป็นยังไงคะ
ครับคุณตาก็ดีใจมากแล้วครับจะได้หญ้าเลเปียให้ช้าง
ค่ะ
ที่คุณแม่ให้ช่วยเหลือมานะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ช้างเขาทุกวันก็อดอาหารเดี๋ยวนี้ก็ไปติดต่อสวนเขาแล้วครับเขาก็บอกว่า อ่าจะได้แล้วนะครับเอ่อพรุ่งนี้ก็จะได้เตรียมเอาหญ้ามาให้เขากินบ้างนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณตาอวยพรให้แม่ยุ้ยกับแม่หน่อยหน่อยจ้า
อ่าคุณแม่ยุ้ยแม่หน่อยครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยเหลือมานะครับ ผมก็ขอบพระคุณอย่างสูง ก็ขอให้ท่านร่างกายแข็งแรงแล้วก็ให้โชคดีและมีชัยด้วยนะครับร่ำรวยเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะนี่นะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
คือวันหลังจากวันเสาร์นะคะที่พ่อควานแม่ควานได้ไลฟ์สดไปนะคะคุณตาก็ได้นำคะแนนนะคะที่แม่ควานพ่อควานได้ไลฟ์สดในวันนั้นนะคะจำนวน ห้าพันหกร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะไปมัดจำนะคะแปลงหญ้าเลยนะคะ
โอ้เป็นยากเลย
ไปมัดจำแปลงหญ้านะคะแล้วก็มี มามาวันอาทิตย์นะคะช่วงเช้าก็มียอดนะคะแจ้งเข้ามาเพิ่มอีกสองร้อยคะแนนก็เป็น ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะแล้วก็อีก สามพัน คะแนนนะคะในส่วนของคุณแม่ยุ้ยและคุณแม่หน่อยนะคะคุณยายก็จะเอาไป จ่ายแปลงหญ้า
ครับเป็นยาก
เพิ่มเติมนะคะหลัง หลังจากที่คุณตากับคุณยายได้ไปดูแปลงหญ้านะคะตามที่ได้แจ้งไว้ในไลฟ์สดนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะแห่งการตื้นตันใจนะคุณตาคุณยายพูดไม่ออกเลยนะคะแม่แม่จ๋าดีใจมาก
จ้าดีใจมากจ้า
ดีใจมากๆเลย สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะแม่ๆจ๋าเพราะว่าพ่อควานแม่ควานนะคะมี เวลาจำกัดนะคะนี่นะคะน้องๆช้าง มองจ้องกันใหญ่เลยนะคะโอ้โหหันหน้ามาแบบ อ่าโดยไม่ได้นัดหมายเลยนะคะ
อืม
มองมองจ้องมานะคะสงสัย
ไม่ชอบมาเลย
จะดีใจนะคะว่าจะได้มีหญ้ากินแล้วนะคะหูก็ผึ่งเลยนะคะหูผึ่งเลย นี่นะคะเป็นกิจวัตรนะคะของคุณตาคุณยายนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่นะคะคุณยายขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะ ดีใจนะคะ คุณตาก็จะเก็บกวาดนะคะขยะแบบนี้นะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะคะ
อ่าก็ฝากแม่ๆเนาะทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด
อ่าตอนเย็น
ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะอ่าของครอบครัวพังใบเฟิร์นน้องปอมแปมพายลันตานะคะและวันนี้นะคะมีอะไรต่ออีกพ่อควาน
ก็พ่อควานเนาะกับแม่ควานนะครับอ่าเคยเคยพูดไว้ถ้าเวลาเพียงพอนะครับอ่าในในวันที่เราไลฟ์สดขายผลไม้นะครับถ้าเราปิดยอดได้ก็จะไปเป็นสะพานบุญนะครับอีกครอบครัวหนึ่งนะครับซึ่งก็ ต้องบอกว่าลำบากเช่นกันนะครับลำบากไม่แพ้คุณตาคุณยายเลยนะครับก็คืออ่า คุณตาสองท่านก็ อ่าอายุเยอะแล้วก็อ่าการเดินทางหรือว่าการใช้ชีวิตนะครับ ค่อนข้างที่จะ
ค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคในการเดินนะคะเพราะว่า
อ่า อ่าลำบากใช่ครับผม
ลำบากเหมือนกันนะคะเดี๋ยวก็
อ่าก็ฝากก็ฝากแม่ๆนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้ครอบครัวของเราด้วยนะครับ ด้วยการไปเป็นสะพานบุญนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์อ่าเพื่อที่จะ ได้ร่วมบุญด้วยกันเนาะ
ร่วมบุญกันนะคะแม่แม่จ๋าเพราะว่าวันนี้นะคะ หลังจากจบไลฟ์เสร็จนะคะ แม่ควานก็จะเดินทางต่อนะคะ ไปหาคุณตาคุณยายอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ ที่มาให้พ่อควานแม่ควานนะคะ ไปเป็นสะพานบุญให้ในวันนี้นะคะ
อ่า
อ่าแม่ควานนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ประชาสัมพันธ์นะคะ บอกบุญบอกต่อให้กับพ่อควานด้วยนะคะ ก็พบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ ช่วงเย็นๆนะคะแม่แม่จ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในช่วงเย็นๆนะคะ จบจากคลิปนี้นะคะ ไม่นานนะคะแม่แม่จ๋าสวัสดีจ้า
จ้า ขอบคุณค่ะ